เสร็จเขาบอกว่าหันมานี่แล้วเขาก็ตบหน้าแพงตบแบบพัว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 
เฮ้ยหลายทีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครั้งเดียวเหรอ
เป็น10 ครั้ง
เฮ้ย
แรงไหม
ก็แรงผู้ชายอ่ะก็แรงผู้ชายอ่ะ
โอ้โห
มีคนทายถูกสองคนแน่
แม่บอกแล้วนางมีดวง ไม่แรงจริงๆเหรอ
เฮ้ยเรื่องเป็นไงแพง
เกิดนานยังเอาถามย้อนกลับไป
คน ก็ เดาทางถูกนะจิ้มมาสองคนเลยนะบอกว่าเป็นเรื่องแพงเพราะอะไรอ่ะ
นานยังคะเรื่องนี้นานยัง
เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นนานแล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้โดนครั้งเดียวไม่ได้โดนครั้งเดียว
คือไม่ใช่ตบครั้งเดียวเหรอ
หมายความว่าคนคนเดียว
คนเดิม1 ครั้งแล้วก็มีอีกคนหนึ่ง1 ครั้ง
โอ้ my god
โอ้นี่คุณโดนตบหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แล้วมันก็เลยเป็นเหมือนจุดเปลี่ยนในชีวิตเราที่ทำให้เรากลายเป็นคนที่แบบ ปัจจุบันไม่ได้เลยนะคะถ้าก็ฝากไปบอกด้วยละกันถ้าว่าปัจจุบันก็
นี่สู้แล้วนะคะ
สู้
ปัจจุบันก็เจอกันค่ะ เพราะว่าตอนนั้นเราอาจจะเป็นเพราะว่าเราเด็ก เราแบบอยู่มาในวงการยังไม่ได้นานเพิ่งเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่เข้าใจอย่างที่แบบถ้าคนอาจจะมองแพงแรงแต่จริงๆแล้วแบบเมื่อก่อนเราก็เป็นคนที่แบบเด็กปกติเด็กธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องเมื่อก่อนตอนนี้พี่แพงก็ใส่ซอฟ
ก็คือ soft แบบ soft ในระดับหนึ่งคือหน้าแรงแต่ soft แล้วเราอ่ะก็รู้สึกว่าแบบว่าทำไมเขาเหมือนไม่ค่อยชอบเรา แล้วแบบมีอยู่
หมายความว่าตั้งแต่เจอหนแรกเลยอะไรอย่างนี้เลยหรือเปล่าว่าเขาไม่ชอบเราหรือว่า
เรา feel ได้อะค่ะคนไม่ชอบอะ มัน feel ได้ว่าแบบเขามีการปฏิบัติกับเราที่แตกต่างจากคนอื่นเราไม่รู้ว่าเพราะเหตุอันใดอะไรอย่างเงี้ย
และเหตุเกิดนะ
เหตุเกิดคือณเรื่องนั้นคือมันเป็นฉากที่แพงจะต้องตบหน้า
เรื่องนั้นคือ
คนที่เป็นสามีแพงซึ่งเขาบอกว่าให้ตบแบบตบหมั่นไส้ตบหมั่นไส้เราตีความหมายของเราแล้วก็แบบแล้วเขาก็บอกให้ตบแบบ อย่างเงี้ยตบหมั่นไส้อะไรเงี้ยเราก็ตบแล้วเขาบอกว่าเอาใหม่ ให้มันแรงๆให้มันต้องแรงเราก็เลยตบแบบเราก็คิดว่าเราแรงแล้วอะเรามันแบบ
เราไม่เคยตบหน้าคนเนาะ
มันจะให้แรงจนแบบปากเขาแตกมันก็ไม่ใช่มันก็ต้องมีจุดนะเนาะแบบตบจริงด้วยนะคะพี่ตบจริงแล้วก็ตบตึ๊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 บไปละแล้วเราคิดว่าเราแรงแล้วแล้วเราแรงกว่านั้นไม่ได้แล้วอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็บอกว่า มานี่ เขาก็เรียกให้แพงลงไป พี่อีกคนหนึ่งเขาก็อยู่ด้วยไหนลองตบซิท่านก็ตบตบตบให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเสร็จเขาบอกว่าหันมานี่แล้วเขาก็ตบหน้าแพงตบแบบพัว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 
เฮ้ยหลายทีด้วยเหรอ
ไม่ใช่ครั้งเดียวเหรอ
เป็น10 ครั้ง
เฮ้ย
แรงไหม
ก็แรงผู้ชายอ่ะก็แรงผู้ชายอ่ะ
โอ้โห ผู้กำกับคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ
เหรอโอ
เดี๋ยวค่อยถามนอกรอบว่าใครไม่อยาก
้
คือ
สายตาเนี่ยกล้องรับทันแบบตาเรานี่เหลือกกันหมดทุกคนเลยอ่ะ
ไม่หรอกไม่มันไม่น่าทำไม่น่าท
มันไม่เคยได้ยินมัน
คืออันเนี้ยแพงอ่ะบอกตรงๆว่านะตอนนั้นอ่ะตกใจ
ำ
แล้วคนในกองไม่ช็อกหมดเหรอพี่
ไม่มีใครอยู่มีแค่พี่อีกคนหนึ่งอยู่
แล้วไอ้คนนั้นก็ไม่ห้ามอะไรเลยเหรอ
อ๋อเรียกแยกไปอะเหรอ
เขาก็คงตกใจ
เป็นผู้ช่วยใช่ไหม
เป็นนักแสดง
เขาเป็นผู้ช่วยด้วยแล้วเขาก็เป็นนักแสดงด้วย
อ้าว
แล้วเขาเล่นคู่เราแล้วเสร็จเราก็ อย่างเงี้ย
อ๋อเราสตันไปใช่ไหม
ตกใจอ่ะเพราะว่าตบ อย่างเงี้ยตบจนหน้าเราแบบ
เฮ้ย
แล้วเราหน้าชาทั้งหน้าคือเจ็บเท่าไหร่เราไม่รู้แต่เราแบบเราช็อกอ่ะคือตอนนั้นแพงเข้าใจความรู้สึกว่าช็อกเลยว่ามันเป็นยังไงแล้วแพงก็เลยแบบ เงียบเขาถามว่า เข้าใจไหมว่าตบมันอย่างเงี้ยตบยังไงถ้าไม่เข้าใจจะได้ทำให้ดูใหม่อีกทีถ้าไม่เข้าใจจะได้ทำให้ดูใหม่อีกที
โอ้โห ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เป็นเรื่องครับ
เราแบบเราไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรกฎ
เขาสอนกันอย่างนี้เหรอ
วงการบันเทิงเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
ระเบียบในวงการบันเทิงอ่ะกฎระเบียบในวงการบันเทิงมันเราคิดว่าเขาอ่ะเราเล่นละครอยู่แล้วเราคิดว่าเขาอ่ะ
เออ
คือคิดบวกไง
อ่า
คิดบวกเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น
สอนสอน
สอนเขาคงสอนแหละเขาคงอยากให้ผลงานออกมาดีพอเดินออกมาจากห้องนั้นอ่ะแพงก็ร้องไห้เลย ร้องไห้แบบหยุดไม่ได้อ่ะเพราะว่าแบบ มันเหมือนมันช็อกแล้วมันทุกอย่างมัน <laughs> ออกมาแบบจนต้องเบรก ให้แพงแบบให้แพงสงบสติอารมณ์ก่อนไปถ่ายอย่างอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาถ่ายแพงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขามาขอโทษป่ะ
โอ้ย
แล้วที่พี่แพมบอกว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียว
เหตุการณ์นี้มันก็แบบฝังใจเรามาตลอดเลยว่าแบบแล้วเราก็กลับบ้านเราก็ร้องไห้หนักมากแบบเหมือนแล้วเราบอกว่าเราไม่อยากเล่นแล้วละครเรารู้สึกว่าแบบพ่อแม่เรายังไม่ทำเราแบบนี้เลยอ่ะ
อืม
อืม
คือพี่นึกออกไหมว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นในการที่แบบหนูทะเลาะกับพี่แล้วพี่ตีหนูอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นจากแบบว่าหนูโดนทำร้ายคือเขาตบแบบ
อืมอืม
เงี้ยคือเขาตบแบบจริงอะณตอนนั้นนะคะเราไม่เก็ตแต่ว่าเราก็พยายามหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเราพยายามคิดบวกมาตลอดเลยว่าเขาต้องการให้เราแบบเล่นให้ดี